วันนี้จะพาไปชมพระปิดตาหน้าหัวเข่าเนื้อตะกั่ว ตะกั่วเก่าที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตะกั่วเก่าเป็นอย่างไร แล้วเชฟพระเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน อันดับแรกเรื่องของพิมพ์สำคัญมาก เรื่องของพิมพ์เนี่ยก็คือโครงสร้างของพิมพ์โดยรวมเลย ขนาดเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่นะโครงสร้างเนี่ยถ้าขนาดเล็กก็โครงสร้างแบบเล็ก ขนาดใหญ่ก็โครงสร้างแบบใหญ่ โครงสร้างของพิมพ์สำคัญมากๆนะโครงสร้างก็คือรอบองค์เนี่ยนะคือแม่พิมพ์นะ พระพิมพ์เนี้ย เอวเขาจะคอด เอวจะคอดด้านบนเนี่ยด้านบนหัวนี่จะโป ส่วนเรื่องรายละเอียดนะเนื่องจากว่าเป็นพระหล่อ บางองค์เนี่ยอาจจะติดได้ชัดแบบนี้เลย แบบนี้ถือว่าชัดนะครับ บางองค์อาจจะติดไม่ชัด ไม่ชัดไม่ใช่ไม่ไม่แท้นะครับ ต้องดูที่ตะกั่วอายุของตะกั่วด้วยนะพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยวิธีการสร้างเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนะแต่วิธีการเทหล่อไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะการ การสร้างเนี่ยจะต้อง ลบถมนะครับก็คือเท ลาดเป็นแผ่นแล้วก็จานยัน ถึง แปดเก้า ครั้ง เขาเรียกว่าการลบถม แต่วิธีการหล่อเป็นองค์พระเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะอย่างองค์นี้นะเชฟขององค์พระที่สำคัญนะตรงเอวเนี่ยจะมีความคอด นะ ถ้าหัวริมๆนะครับมักจะไม่รอดนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยบางองค์ตึงบางองค์ตรงนะบางองค์เป็นรอยหยอดก็ไม่ได้แปลกอะไรเนาะเพราะเป็นพระหล่อนะครับวิธีการสร้างเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งหลังอูมนะหลังอูมหลังแบนนะ หรือหลังเดือดๆแต่ที่เขานิยมกันก็คือหลังแบนๆตึงๆตรงๆนะแล้วก็มีรอยจาน จะเป็นที่นิยมมากๆส่วนองค์นี้นะครับนะเรามาดูที่คาบไข่ คาบไข่นี่มีความเก่าสนิมออกไซด์ของตะกั่วเก่ามากนะองค์นี้ถือว่า เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับพระปิดตาองค์ไม่ใหญ่นะองค์จะไม่ใหญ่เท่าไหร่สำหรับพระปิดตาพิมพ์นี้ พิมพ์เขาจะไม่ใหญ่ไม่โตนะถือว่าเป็นพิมพ์ กำลังเหมาะ สำหรับพระปิดตาพิมพ์นี้นะถ้ายิ่งคมชัด คมชัดยิ่งแพง นะสึกน้อยๆใช้น้อยๆ ยิ่งดี นะแต่ต้องดูให้เก่าให้แท้ให้ถึง ถึงจะใช้ได้